ปิดถนนเส้นไหนบ้างช่วงประชุม APEC กองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้งปิดการจราจรในบางเส้นทาง เนื่องจากการจัดประชุม APEC ครั้งที่ 29 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายน เพื่อให้ประชาชนวางแผนและหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว โดยปิดการจราจรตลอด 24 ชั่วโมง 2 เส้นทาง ได้แก่ถนนรัชดาภิเษกแยกอโศกมนตรีถึงแยกพระราม 4 ถนนดวงพิทักษ์ตลอดสาย และ 5 เส้นทางที่ปิดบางช่วง ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าของวันถัดไป ได้แก่ถนนเพลินจิตฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกใต้ด่วนเพลินจิตถึงแยกราชประสงค์ ซอยร่วมฤดี ถนนวิทยุช่องทางหลักตั้งแต่แยกเพลินจิตถึงแยกสารสิน ซอยต้นสน ถนนราชดำริฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกราชดำริ นอกจากนี้อีก 3 เส้นทางที่ให้เดินรถทางเดียว ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าของวันถัดไป ได้แก่ถนนวิทยุฝั่งขาออกช่องคู่ขนาน ตั้งแต่แยกสารสินถึงแยกเพลินจิต ถนนเพลินจิตฝั่งขวาตั้งแต่แยกใต้ด่วนเพลินจิตถึงแยกราชประสงค์ ถนนราชดำริฝั่งขาออกตั้งแต่แยกราชดำริถึงแยกราชประสงค์